สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมต๊อปนะครับ อี พี นี้มาลงเซิร์ฟต้นเกมอีกแล้วครับ วันนี้เสือใบกลับมาเล่นครับ หลังจากห่างหายไปนานเกือบเดือนเลยครับ ก็มาลงมาเล่นเป็นเพื่อนเสือใบครับ อี พี นี้ วันนี้ว่าจะไปสร้างบ้านเล่นแถวเขียวล่างครับ จะไปทำ slope ครับ แล้วก็เอาร่อนหายิงคนนะครับ ไปครับไปรับชมกันในเกมครับ นี่ครับเดี๋ยวเราวิ่งไปแถวปั๊มน้ำมันครับ ไปตัดน้ำมันครับ นี่ครับปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้ๆครับ อยู่นะครับข้างหน้ามีคนครับ โอ้โหมีกลเบาด้วยครับ <laughs> เราไม่มีปืนครับ อ้าวเหมือนเขาจะย่อยของไว้ครับ อ้าวเรียบร้อยครับ <laughs> ขโมยครับ ไปครับที่ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวโดนยิงครับ เรียบร้อยเลยครับ ไปครับเดี๋ยวรีบลงไปเขียวล่างครับไปสร้างบ้านครับ นี่ครับเดี๋ยวขึ้นบ้านตรงเนินตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตรงภูเขาสูงครับมันอยู่หลังเขียวล่างครับ เราทำ slope ล่อนลงไปนี่ได้แบบบินได้นานเลยครับเพราะมันสูงครับแถวนี้ เดี๋ยวขอขึ้นบ้านไปนะครับ ไปครับตอนนี้ก็ฟาร์มหินมาแล้วครับเดี๋ยวออบ้านให้เป็นหินครับ ของได้มาก็ใส่กล่องไม้ไว้ครับเดี๋ยวออกไปล่าคนนะครับ นี่นอกบ้านมีรอยเท้านะครับ นะครับตอนนี้ยังไม่มีลูกซองครับเดี๋ยวใช้ปืนพกนะครับ นะครับอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวรอใกล้กว่านี้นิดนึงครับไกลไปเดี๋ยวเขาหนีได้ครับ โอเคเรียบร้อยครับ ไปครับ เดี๋ยวทำ quest ครับ ตีหินครับ เดี๋ยวได้ไปครับปืนลูกซองมาเล่นครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อเติมบ้านรอบๆนะครับ วางฐานเพิ่มครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวทำที่ร่อนต่อครับ เวลาเราจะยิงคนเนี่ยก็ร่อนแถวตรงนี้ลงไปครับ มองภาพมุมสูงครับ ได้เปรียบครับ ทำ slope ตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้น้ำมันครับ ร่อนฟรีได้เรื่อยๆเลยครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองหาคนกันดูครับ นี่ครับ เราอยู่ด้านบนเนี่ย เห็นคนหมดเลยครับ แล้วก็ร่อนลงไปยิงหลังเขาครับ ได้เปรียบครับ แถวนี้ยังไม่เจอคนครับ นะครับ เจอแล้วครับ โอ้โห เขาขับจักรยานไปครับ น่าจะกลับบ้านครับ ไม่ทันครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราลงไปทำ quest เราต่อครับ ตีถังแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดห้องครับ โห แต่แถวนี้คนฟาร์มถังเหลืองถังฟ้าไปหมดแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวกลับไปร่อนใหม่ครับ นี่ครับ วันนี้เราก็ร่อนหาคนยิงไปเรื่อยครับ เดี๋ยวมาลองดูครับว่าตอนเจอคนเป็นไงครับ นี่ครับ ข้างหน้าครับ เจอรอยเท้าคนแล้วครับ ไปครับ ค่อยๆตามไปครับ เดี๋ยวเราต้องรอเขาหยุดก่อนนะครับ ค่อยร่อนลงครับ นี่ครับ เขาหยุดแล้วครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอ้โห ตัวเปล่าครับ ก็เหมือนตอนนี้เสือใบเข้าไปติดในบ้านครับ เดี๋ยวเราทำบิวรื้อบ้านให้ก่อนครับ นี่ครับน่าจะดิฟเข้าบ้านไปครับ <laughs> เดี๋ยวรื้อบ้านให้ไปนะครับ ไปครับ เดี๋ยวขอเก็บของไปนะครับ แล้วก็นี่ได้กล่องใหญ่มาครับ เดี๋ยววางกล่องเพิ่มนะครับ แล้วก็มีของนิดหน่อยครับ เดี๋ยวยัดไว้ก่อนครับ ไปครับ ลุยครับ ล่อนต่อครับ เพราะส่วนมากเนี่ยแถวเขียวล่างเนี่ยคนมาเปิดห้องกันเยอะครับ เราเล่นแถวนี้ฟาร์มคนได้ยาวๆเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปลงไปทำ quest ครับ เปิดห้องก่อนครับ ตอนนี้ก็กล่องอาวุธยังไม่เกิดนะครับ ตอนนี้ก็ได้กล่องเพิ่มมาอีกกล่องครับ เดี๋ยววางชั้นวางจัดของไปนึงครับ บ้านอยู่ใกล้ๆครับ ของเต็มก็เอามาเก็บได้เรื่อยๆครับ เนี่ยวันนี้เราก็เล่นบ้านบล็อกเดียวนะครับ จัดของประมาณนี้จะวางเตาได้สามเตาครับ แล้วก็มีกล่องสี่กล่องครับ นะครับ ข้างหน้าครับมีรอยเท้าขึ้นครับ ไปครับ เราตามไปครับ แล้วก็ข้างล่างมีสองร้อยเท้าครับ เดี๋ยวค่อยๆตามไปครับ ไปครับ เดี๋ยวเรายิงตัวนี้ครับ โอเค เรียบร้อยครับ นะครับ ตรงข้างหน้ามีอีกตัวครับ เอ้า มีสองตัวแล้วครับ เดี๋ยวต้องระวังนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเก็บตัวแรกครับ อีกตัวน่าจะวิ่งเข้าบ้านครับ เขาไม่น่าจะมีของครับคนนี้ อ๋อ แล้วก็มีน้องจำได้ครับ <laughs> โอเคครับ น้องทักมาครับ ไปครับ ล่าคนกันต่อครับ นี่ครับ ข้างล่างเจอรอยเท้าแล้วครับ น่าจะฟาร์มไม้อยู่ครับ โอ้โห ยังไม่ตายครับ สามนัดครับ เอ้า โอ้โห นี่ครับ วิ่งซิกแซกครับ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวแมทริกครับ หลบกระสุนครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห วิ่งอย่างพลิ้วเลยครับ ไปครับ เปิดห้องเขียวต่อครับ อืม กล่องอาวุธยังไม่เกิดครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเก็บของภายในห้องไปครับ เดี๋ยวยิงหมาป่าครับ ปลดล็อกเซฟครับ ไปครับ มีของก็วิ่งมาเก็บบ้านเรื่อยๆครับ ฟาร์มแถวเขียวล่างครับไปเรื่อยๆครับ รวยครับ โอเคครับ นี่ครับ เสือใบมาแล้วครับ อ๋อ เอาสปริงมาให้ครับ โอเค สวยครับ
Nice.
เดี๋ยวจัดกล่องลงชั้นวางมันนะครับ เนี่ยครับฟาร์มไปเรื่อยครับของเริ่มเยอะแล้วครับ นี่ครับใครเป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็มีร่อนก็เอาวิธีนี้ใช้กันได้นะครับ เราเห็นเขาก่อนแล้วก็ยิงก่อนได้เปรียบครับ ร่อนลงไปยิงหลังได้เลยครับ ไปครับลุยกันต่อครับ โอ้ยตอนนี้บางทีร่อนมันก็บั๊กครับ ไปครับเดี๋ยวลองไปเล่นโซนถ้ำล่างกันดูมั้งครับ เดี๋ยวปั่นจักรยานไปครับตอนนี้เสือใบมาแล้วครับ ไปครับลุยครับ นี่ครับข้างหน้าครับเสือใบเจอคนครับ น่าจะเพิ่งเข้ามาครับ ก็ตรงถ้ำครับมีการ์ดม่วงเกิดครับแต่ว่าไม่มีการ์ดฟ้านะครับ เดี๋ยวให้เสือใบลงไปเก็บของใต้ถ้ำครับเราก็โคบอยู่ด้านนอกครับ นะครับแล้วเท้ามาครับ โอ้มาย่อๆครับน่าจะตัวเปล่าครับตัวนี้ อ่านะครับข้างหน้าครับเสือใบเจอคนครับ เฮ้ยหน้าบ้านนู้นมีคนครับนายครับเขายิงทักทายมาแล้วครับ ไปครับไปเล่นกับเขานะครับ ยิงเรียกเสร็จวิ่งหนีเข้าบ้านครับ เฮ้ยสองร้อยเท้านะครับ อ้าววิ่งออกมาแล้วครับสองตัวครับ ต้องสวนแล้วครับโอเคเรียบร้อยครับ แหมพอเพื่อนตายเสร็จอีกตัววิ่งเข้าบ้านเลยครับ <laughs> หลังนี้น่าจะ raid ได้นะครับ เพดานสองชั้นครับ ข้างบนจะเป็นหินอยู่เลยครับ เนี่ยผมเกิดจากบ้านแคมป์ครับ damage ไม่ขึ้นครับ โอเคเรียบร้อยครับ ไปครับ เดี๋ยวตัดไม้ทำ quest ครับ ได้ระเบิดสิบลูกครับ เดี๋ยวลอง raid ดูครับ นี่ครับ เจ้าบ้านออกมาเรื่อยๆนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ไปครับ จะทำ quest นะครับ ได้ระเบิดสิบลูกครับ อ่า quest นี้คนส่วนมากไม่รู้ครับ คือวางตู้บิวตัวเองแล้วก็ raid ได้เลยครับ ไม่ต้องไป raid ตู้บิวคนอื่นนะครับ ตั้งบิวเอง raid เองได้เลยครับ แล้วก็จะผ่าน quest ครับ ไปครับ เดี๋ยวล่อนลงไปครับ raid จากทางหลังคาลงไปครับ นี่ครับเป็นเพดานสองชั้นครับ แต่ข้างล่างยังเป็นหินอยู่เลยครับ ประมาณยี่สิบลูกครับ กับเสือใบคนละสิบลูกครับ นี่ครับเหลืออีกชั้นนะครับ แต่ตอนนี้สื่อสารกับเสือใบผิดพลาด <laughs> เสือใบน้อยยังไม่มีระเบิดครับ ไม่ไม่ได้คอดิสนะครับ โอ้เสียระเบิดฟรีครับ ไม่เป็นไรครับกลับบ้านครับ โอ้เลต่อไม่ได้ครับ โอเคเรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เสือใบงานมาครับ เดี๋ยวต้องกลับบ้านนะครับ มีเจ้าบ้านออกมาแล้วครับโอเคเรียบร้อยครับ น่าจะไม่มีของแล้วครับ ตรงนี้ของน่าจะเยอะครับ เดี๋ยวช่วยเก็บครับ เห็นนะครับ ข้างหลังมีคนมาครับ ขี่จักรยานมาครับ โอเคเรียบร้อยครับ อ๋อ คนเดิมครับที่เสือใบยิงครับ บ้านเขาน่าจะอยู่แถวนี้ครับ ไปครับ ลงมาดูแถวเขียวล่างกันต่อครับ ใกล้ถึงบ้านแล้วครับ ตอนนี้ได้ของมาเยอะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บของครับ ข้างหน้ามีรอยเท้าครับ อยู่ในเมืองครับ เอายืนนิ่งเลยครับ อ๋อ นี่ครับ มีหน้ากากสองครับ ไปครับ ถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเก็บของก่อนครับ ตอนนี้เสือใบก็ออฟไปแล้วครับ มีงานเข้าครับ นี่ครับ ออกไปแป๊บเดียวนี่กล่องเต็มเลยครับ
Nice.
เดี๋ยวยัดของมาเลยครับ ไปครับ เราไปล่อนหายิงคนกันต่อครับ นี่ข้างล่างมีเสียงปืนครับ โอ้โห นี่หน้าห้องนี่คนเต็มเลยครับ มีสามคนครับ น่าจะคนละพวกกันครับ เดี๋ยวเราเก็บตัวนอกครับ เอาเหมือนเขาเห็นครับ เอา damage ไม่ขึ้นครับ โอ้โห โดนเลยครับ ยิงไป damage ไม่ขึ้นครับ ตายก่อนครับ ไปครับ เดี๋ยวรีบไปใหม่ครับ เดี๋ยวลองหาดูครับ น่าจะยังอยู่แถวหน้าห้องนี้ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ครับ อ่า มีคนลงจักรยานนะครับ มีลูกซองครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่นะครับ คนเมื่อกี้ไปไหนแล้วไม่รู้ครับ ไปครับ เดี๋ยวเก็บตัวนี้ครับ โอเค เรียบร้อยครับ อู้มีของเยอะอยู่ครับ อ้าว ได้ครับ ตัวจักรยานครับ โอ้นี่ครับ ตัวนี้ของน่าจะเยอะครับ ตัวที่ยิงผมเจอแล้วครับ โอ้เขาปั่นยับเลยครับ <laughs> ไปแล้วครับ ตามไม่ทันครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราล่อนหายิงคนแถวนี้กันต่อครับ ดีนะครับ เจอบ้านครับ เดี๋ยวเราล่อนเข้าไปได้ครับ เขาไม่ได้ปิดหลังคาด้วยครับ สองบล็อกครับ เดี๋ยวลองเช็คบ้านดูครับ ยังเป็นหินอยู่เลยครับ นี่รอยเท้าขึ้นครับ เจ้าบ้านมาครับ เฮ้ยวิ่งออกมาแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับ อ้าวประตูเปิดครับ อ้าวห้องบิวครับ อุ้ย เพื่อนเขาออนพอดีครับ โอเคเรียบร้อยครับ เราเสียชุบไวครับ อ้าวดิฟบ้านได้เฉยเลยครับ เปิดประตูค้างไว้ไม่ปิดครับ โอเคเดี๋ยวเคลียร์ถุงนอนครับ เดี๋ยวคาบิวนะครับ เดี๋ยวเลดบิวทิ้งครับ เดี๋ยวดูครับในกล่องมีระเบิดไหมครับ อืม ไม่มีระเบิดครับ ในตัวเรามีลูกนะครับ เดี๋ยวใช้ปืนลูกซองยิงเอาครับ เดี๋ยวเตรียมใส่โค้ดล็อกใหม่ไว้ครับ ไปครับแปะระเบิดนะครับ มีลูกหนึ่งครับ อ้าวบิวยังไม่แตกครับ อีกนัดหนึ่งครับ โอเคเรียบร้อยครับ นี่ข้างนอกมีรอยเท้ามาครับ ไม่รู้ใช่เจ้าของบ้านไหมครับ โอ้แบตก็จะหมดครับ ไปครับ เดี๋ยวเรานั่งรอดักหน้าประตูนี้ครับ ไม่น่าใช่เจ้าของบ้านครับ โอเคเดี๋ยวใส่คนล็อกไว้ครับ ไปครับ เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านครับ มีของอยู่นิดหน่อยครับ ไปครับ เคลียร์ของให้หมดครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ นี่ข้างนอกเหมือนมีคนอยู่นะครับ อ่า มีอยู่สองเท้าครับ ไปครับ ตามไปดูครับ ตรงนี้สองตัวครับ เดี๋ยวเข้าข้างหลังครับ โอเค เรียบร้อยครับ อืม เขาหนีครับ ไม่น่าจะมีปืนครับ โอเค เรียบร้อยครับ อ๋อ นี่ครับ ไม่มีปืนครับ ไปครับ เดี๋ยวของกลับบ้านครับ โอ้ ได้ของมาเยอะเลยครับรอบนี้ เดี๋ยวขอเก็บของมานะครับ แล้วก็มีแร่ก็เผาใส่เตาไปครับ เนี่ยตัวนี้กล่องก็สี่กล่องจะเต็มหมดแล้วครับ แล้วก็หลังจากนั้นแบตผมก็หมดครับ แล้วก็ออฟไลน์ไปครับ อันนี้ก็ไปดูคลิปครับ เห็นเอ้าบ้านที่เราดิฟน้องเข้าไปนี่เป็นน้อง FC ครับ มีรายชื่อเพื่อนอยู่ครับ <laughs> น้องบอกเขาโดนบ่นเลย เดี๋ยวก็ พี่ก็เข้าไปมอบเตียงครับ ก็แจกบ้านหลังนี้ให้น้องเข้าไปเลยครับ พอวันนี้แล้วก็ลงมาเล่นแป๊บเดียวครับ ไปครับ ก็แจกบ้านให้น้องเข้าไปเลยครับ อี พี นี้ก็มาเท่านี้ครับ ถ้ายังไงชอบคลิปก็รบกวนกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับทุกคน สวัสดีครับ